สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตัวนี้เป็นคลิป ต่อเนื่องแล้วกัน อ่า คลิปที่แล้วเราสอนเรื่องการถอดตัว เปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Garmin Fenix นะครับ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันสามารถใช้ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะ ผมตอบว่าเกือบทุกรุ่นของตระกูล Garmin นะครับ คือมันจะเป็นลักษณะเดียวกัน แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกาของอะไร เปลี่ยนถ่านนาฬิกาตัวยอดฮิตครับ นี่ G-Shock ครับ ถามว่า G-Shock เปลี่ยนต้องเปลี่ยนถ่านหรือเปล่า ผมตอบครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับ อ่า แล้วเรามีเครื่องมืออะไรการใช้ในการเปลี่ยนถ่านบ้างนะครับ เนื่องจากว่า G-Shock เป็นนาฬิกาที่ เออยอดฮิตสำหรับวัยเด็กนะครับ ก็คือแม้กระทั่งบางทีผมยังต้องใช้ ตัวนี้เลยนะครับ ไว้ลุยงาน แม้กระทั่งตัวนี้เป็นของตัวลูกชายลูกสาวนะครับ อ่า ตัวนี้เราจะมีหลายตัวนะครับ หลายซีรีส์ครับ บางทีเราไปต่างประเทศอะไรเราก็พกกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่พวกโรเล็กปาเต็กปาเต็กไปนะครับ นี่เราก็ใส่ G-Shock Garmin เป็นหลักนะครับ ข้อดีของ G-Shock นะผมจะบอกให้ฟังนะนี่ นี่เรื่องตักน้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่เท่านี้เองหกสิบ กรัมนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Garmin นะครับ ว่าน้ำหนัก Garmin น้ำหนักเท่าไหร่อ่าผมจะพูดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะแกะนะฝั่งเรื่องเราก็นอกเรื่องกันก่อนนะ นี่เห็นไหมครับ อยู่ที่แปดสิบ แปดสิบแปดกรัม อ่า แล้วดูนี่ท่านพี่รุ่นเดอร์ครับ คุณปู่ผม คุณปู่ผมอยู่ที่เจ็ดสิบแปดกรัมครับ เอ้ยหกสิบสามกรัมครับ รุ่นนี้เบามากนะครับ ผมบอกผมเป็น พลาสติกหมดเลยครับ เก้าสองศูนย์เนี่ยครับ ที เอ็กซ์ เป็นมาอะไรของก็ดีอะไรก็ถูกครับ ประหยัดทุกอย่าง แบตก็อึดทนนะครับ โอเค นอกเรื่องมานานละ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ผมก็ที่ต้องใช้ในการประจำนะครับ ก็จะมีหนึ่งคือคือ อุปกรณ์ของเสี่ยวมี่อ่า เดี๋ยวนี้เสี่ยวมี่มีพวกเอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหมดนะครับ ที่เป็นสว่านไฟฟ้า แต่ผมเป็น conservative ครับนะคืออะไร คือมีอะไรก็ซื้อมาแล้วก็ใช้เลยครับ อย่าซื้อเพิ่ม นี่ ใช้พวกนี้ครับ manual ครับ เพราะว่าอะไร บางครั้งอ่ะ เวลาพวกนี้ผมจะบอกฟังว่ามันเป็น feeling นะครับ ในการไขควง เพราะเราใช้ไขควงมาตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นเราเรามีไขควงไฟฟ้งไฟฟ้าไขควงอะไรต่างๆ ที่เป็นไฟฟ้าจับวัตถุไฟฟ้าเพราะเป็นช่างไฟ โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว feel ที่ใช้มือธรรมดาเนี่ยครับ มือหมุนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ feeling ดีมาก ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนเป็นไฟฟ้านะครับ อ่า ยกเว้นตัวที่เป็น มีที่เป็นระบบไฟฟ้าคืออันเดียวคือสว่านที่ใช้แกะเซเวอร์ครับ เพราะว่าบางทีน็อตแล้วมันใช้เยอะมันเหนื่อยเหมือนกัน มันมีเหนื่อย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การแกะ โอเค นี่นี่คือตัวของ อีกอันนึงนะ นอกเรื่องนิดนึง ตัวนี้เป็นของหายากนะครับ ผมเรียนว่าเป็นของหายากจริงๆ บางคนไม่ทราบว่า มีดพับมีเวอร์ชั่นแกะ ฝาหลังนาฬิกาได้ทุกรุ่นเลยนะ คือของเรเนต้านะครับ ตัวนี้ซื้อนะครับ ผมไม่ได้ของมาจากของเรเนต้านะครับ แต่เรเนต้านี่คือเป็นแบตเตอรี่ made in Switzerland ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไป co กันนะครับ นี่ ผมจะบอกให้ฟัง เดี๋ยวเรามาเล่ากันทีหลังกันว่า นี่คือไว้สำหรับเปิดฝาหลังเครื่องนะครับ นี่ ไม่มีตัว multifunction นะครับ เป็นรุ่นที่สำหรับพกพานะครับ แล้วตัวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เนี่ยเวลาเปิดฝาหลังคุณก็ต้องใช้ตัวในงานเปิดฝาหลังครับ นี่คือธรรมดา นี่คือถ้าฝาหลังถ้ากรณีว่าไม่ใช้น็อต แต่ว่า ตัวผมปิดก่อนแหลมมันคมคมบาดเดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปหน้า ตอนนี้เอามาต่อที่อ่าเฮ้ย ตัวนี้นะสองตัว ผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ต้องใช้อะไรมั่งอ่ะ ตอบคือสั้นๆ กำพันกำปั้นชนกำแพง ไขควงธรรมดา แล้วตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ผมไม่ค่อยนิยมของก๊อปนะครับ ผมบอกแล้วกัน แล้วที่สำคัญมีประกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อใช้งานหนึ่งคือต้องมีประกันครับ เห็นไหมครับ อันนี้ของแท้นะครับ ซี เอ็ม จี ครับ label นี้ยังอยู่เลยครับ ใบ ใบเสร็จรับเงินผมยังเก็บไว้เลยนะครับ อ่า ดูว่าวิธีการแกะนะครับ เนื่องจากว่าข้อดีของตัว ของตัวของ G-Shock นะครับ คือสมมุติคุณ เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะ ผมนี่นี่คือนาฬิกา เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนี่คือคลังนาฬิกาของผม ที่เก็บนาฬิกาที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใส่ประจำเท่าไหร่ แต่เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ นี่แม้กระทั่งนาฬิกานี่ของลูกชายนี่ตัวนี้สิบกว่าปีนะครับยังเก็บไว้อยู่เลยครับนี่พวกนี้ครับโอ้โหเก็บไว้หมดเก็บไว้แพ็คกันแบบนี้เลย บางเดือนนี้สิบห้าปีนะครับผมเก็บไว้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เฮ้ยเจอ นอกเรื่องนอกเรื่อง นี่ รุ่นเดอร์ครับ เก่ามาก เก่ามากขอบอกเก่ามาก ผมก็เปลี่ยนถ่านหมดแล้ว โอ้ไม่ได้เห็นมานานแล้ว เอ๊ ผมจะให้ดูอันหนึ่งข้อดีของ G-Shock อยู่นี่ เอ๊ body หายไปไหนวะ เดี๋ยวสักครู่นะมีเสียงแป๊บนึงนะ ขอพักแป๊บนึง เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึงนะครับผมอยาก อุ้ยเมื่อกี้เดินไปเดินมาเจอรุ่นนี้โอ้ กามินทันไหมครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ นี่กามินรุ่นสองสองศูนย์ครับ ใครเคยเห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เลิกใช้ไปนานแล้วครับแปดปีครับตัวนี้ สองสองศูนย์นะครับ กามิน เป็นของคลาสสิกไปแล้วครับ ผมยังเก็บไว้เรียบร้อยเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย อ่า เมื่อกี้ไปเปิดเจอ เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวแกะเครื่องดีกว่า เดี๋ยวผมสอนแกะตัวนี้ให้ ถ้าอยากแกะนะ แล้วแกะง่ายด้วย ตัวนี้ข้อดีของ อ่ะ ไปไหนละ นี่ ข้อดีของทำไมใช้ G-Shock นะครับ ผมจะบอกให้ฟังว่า เฮ้ย คุณใช้ไปนะครับ body คุณมีขายนะครับ body แท้ นี่ นี่คือ body แท้นะครับ ผมสั่งมา มีขายทุกชิ้นส่วนแม้กระทั่งสายยางสายอะไร มีเปลี่ยนได้หมดทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาแกะเครื่องกัน เพราะว่าตัวนี้มันดำแล้ว อ่า นี่ของลูกสาว นี่ แกะใหม่เปลี่ยนเหมือนเครื่องใหม่เลย อ่า ได้ วันหลังวันหลัง ยามว่างนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ ทำรีวิวให้ ผมเก็บก่อน อ่ะ นอกเรื่องมานานแล้ว กลับกลับกลับเรื่อง ตอนนี้ก็วิธีการแกะครับง่ายๆครับ อ่ะ น็อต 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 ดูหัวน็อตก่อนว่าหัวน็อตใช้เบอร์อะไร น่าจะใช้เบอร์นี้นะ เดี๋ยวผมขอลองดูนิดนึง โอ้จิ้มก่อน จิ้ม โอ้ยเบอร์นี้ก็พอมั้ง นี่ใช้ง่ายๆครับ เสียบ วิธีการทำงานครับ คือหมุนแค่นี้ครับ เอาด้านข้างดีกว่าไหม เอ้ย ไม่ต้องหรอกด้านข้างใช้ได้อยู่ เฮ้ย ตัวรุ่นใหม่รุ่นนี้ดีเนาะ มีขอบด้วย เออ รุ่นนี้ไม่มีเนาะ เห็นไหมครับ นี่ไม่ค่อยได้เห็นนะ รุ่นนี้ เพราะปกติจะเป็นรุ่นแบบนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ ตัว protection กัน เออ มันแกะรุ่นนี้ก่อนดีกว่า แกะง่ายกว่า <laughs> เลือกเหมือนกัน เลือกปฏิบัติ เลือกปฏิบัติ นี่วิธีการนะครับ ง่ายๆครับ อ้าเข้าไปแล้วก็หมุน เข้าไปนี้นะครับ แต่ปกตินะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าจะแกะเครื่อง G-Shock เครื่องอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพียงเคลียร์ เคลียร์พื้นที่แล้วจริงๆอ่ะ ผมอยากจะให้ซื้อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าส่วนของ O-ring นะครับ มันจำเป็นมากเลย ในการทุกยี่ห้อทุกอะไรครับ ชิ้นส่วนของ O-ring เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ผมจะบอกให้ฟังว่ามันเป็นยางยังไงก็ต้องมีเสื่อมครับ ยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า แต่ถามว่า O-ring คุณจะซื้อที่ไหน ผมตอบได้เลยครับ ที่เดียวที่ขายที่ดีที่สุดราคาประหยัดที่สุดอยู่ที่เยาวราชตรงถนน เอ่อ ถนนเท็กซัสครับ จะมีอยู่สองร้านค้าใหญ่ๆที่ขายส่งนะครับ อ่ะ นี่คืออุปกรณ์ภายในเครื่องครับ ก็จะมาประมาณเท่านี้นะครับ ผมก็จะไปแงะครับ เออ แค่นี้เองเสร็จแล้ว เจอฐานเห็นฐานยังครับ นี่ตัวนี้เป็นระบบ protection ของเขานะครับ แค่นี้ครับ นี่ฐานก็คือตัวนี้แหละ เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมด้วย โอ้โห นี่ตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ อ่า นี่ นี่ครับ คุณก็เปลี่ยนแค่นี้ครับ ซื้อมาเปลี่ยน ผมไม่ถอดนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องไปนั่งตั้งเครื่องใหม่ครับ แต่ว่าแบตบอกว่าแบตอยู่ตรงนี้แค่นี้ก็พอแล้วครับ <laughs> แล้วก็อุปกรณ์แค่นี้คุณก็งัดแบต เอาแบตก้อนใหม่เสียบเข้าไปนะครับ เออ เฮ้ย แต่เครื่องนี้สวยเนาะ เนี่ยของแท้เป็นเนี้ย ผมให้ดูเนี่ยของแท้เป็นนี้ ไม่ใช่เครื่องจีนนะ เห็นไหมครับ Made in Japan นะครับ นี่คือของแท้นะครับ คุณก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ อ่า ธรรมดาเนี่ยครับ ตัวนี้ของแท้ซีรีส์ใหม่นะ เอ๊ะ ซีรีส์ตัวนี้มีบลูทูธด้วยป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ นาฬิกามีบลูทูธด้วยนะนะ เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไปเยอะละ อ่า นี่ แล้วผมก็ต้องปิดเหมือนเดิมครับ นี่ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ไม่ใช่ของก๊อป ไม่ใช่ของจีนนะครับ อ่ะแล้วยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าเวลาใส่น็อตนะครับ ให้ใส่เป็นเฉียงเฉียงนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะตัวนู้นดูอ่ะ ดูไส้นิดนึงนะครับอ่า ตัวนี้ปกตินะครับก็ ผมจะเปลี่ยนแบตทุกสองปีครับสองปีเปลี่ยนทีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ โอ้ยน็อตน็อตน็อต จริงๆต้องใช้ตัวคีบน็อตนะผมต้องใช้ไอ้ตัวแหนบก็ได้ ถ้าแบบบ้านๆก็คือใช้แหนบครับแต่ว่าถ้าแบบเป็นร้านนาฬิกาหน่อยก็จะมีที่คีบแบบที่คีบจิวเวลรี่นะครับ มันจะจับง่ายกว่าแล้วปั๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วที่สำคัญเออมันต้องมีแท่นยึดนะครับผมมีอยู่แต่ผมไม่ได้เอามานะเวลาแกะ แกะ แท็กฮอยเออร์ครับคุณต้องใช้แท่นยึดนะครับ ยึดแกะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้ว คลูดครับคลูดคลูดแบบนี้ไหมมันจะใส่ยากกว่าแต่ถ้าคุณมีแหนบคุณหยิบแหนบมันนะครับแล้วก็ใส่เนี่ยครับจบเลย สังเกตไหมครับเนี่ยอ่านี่เราใส่เฉียงนะผมก็ใส่เฉียงเฉียงนี้นะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรครับคือทำเองได้ก็ทำนะครับเพราะว่าฐานนี่ผมก็แนะนำเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับก็ขอให้เป็นแบตที่ไม่มีกรดนะครับ หมายความว่า เวลาแบตหมดแล้วมันกรดไม่ละลายออกไปข้างนอกเครื่องครับไม่ข้างนอกแบตนะครับ อ่าจะเป็นยี่ห้อ เรเนต้าก็ได้ครับก็ถือถือว่าใช้ดี หรือ มันมีหลายยี่ห้อให้เลือกตามท้องตลาดครับก็คุณลองไปเดินที่ ถนนเท็กซัสนะครับข้างๆเท็กซัสครับมีอยู่สองเจ้าหลักๆร้านชื่อร้านเหรียญทองครับคุณก็ลองไปดูที่ร้านเหรียญทองดูนะครับว่าสมัยนี้เหรียญทองทำใหม่นะครับถ้าสมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะโอ้ตกใจ เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะถ้าคนอยู่ทันนะ คือหมายความว่าร้านนี้ผมเห็นตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่ครับอ่าร้านเหรียญทองเพราะว่าเราต้องไปซื้อ อะไหล่ซื้อนาฬิกาครับ เราก็ซ่อมเองนะครับหัดซ่อมเองตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่าซ่อมนาฬิกามีอะไรมั่งประกอบมั่งเพราะว่าคนเราชอบนาฬิกาอ่า ผมเป็นคนสะสมนาฬิกานะแต่ว่าช่วงหลังนี้ผมก็เลิกสะสมไปแล้วครับพวกโรงเหล็กปาตรงปาเต้เนี่ยตอนนี้มันหมดไปแล้วครับเหลือแต่อย่างเดียวคือกามินครับเพราะว่าต้องใช้จับชีพจรผมอ่ะนี่เรียบร้อยละ นี่ก็คือเป็นการเสร็จแล้วนะครับว่าเป็นอย่างนี้ก็ง่ายๆครับคือคุณก็ ถอดเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะ แกะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะมีแบ็คคาเลตเห็นไหมครับว่ามันจะมีแบ็คคาเลตตัวเนี้ยคุณต้องถ่างมันเยอะเหมือนกันนะครับเครื่องเดี๋ยวผมแกะให้ดูอันไหนๆก็แกะแล้วคลิปนี้ยาวนิดนึงแล้วกันนะตอนแรกผมว่าจะพูดถึงห้านาทีเองตอนนี้ปาไปสิบกว่านาทีละอืม ไว้สำหรับที่เป็นความรู้นะครับว่าแกะเครื่อง คาซิโอ นี้แกะอย่างไรครับแกะตระกูล G-Shock ตระกูล G-Shock ก็เป็นเหมือนกันแบบนี้ทุกรุ่นนะครับใกล้เคียงกันหมดนะครับ ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเครื่องดูตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นสามตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับอ่าโมเดลจะไม่เหมือนกันรหัสเครื่องไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะแกะนี้ จริงๆนี่ อ่ะ นี่นี่คือของแท้แบบนี้นี่คือของแท้นะครับเครื่องแบตเตอรี่ก็เหมือนกันที่ผมเรียนเมื่อกี้นี่ว่ามันจะมีแผ่นโปรเทคปิดเหมือนกันครับอ่ะเห็นไหมครับก็คือเหมือนกันอ่ะชัดเจนไหมครับตรงนี้คือของแท้นะแต่ถ้าเครื่องของก๊อปก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมหยิบของแท้มานะอ่ะเดี๋ยวผมปิดเครื่องคืนแล้วกันนะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้ามีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องอะไรแบตซื้อที่ไหนผมแนะนำให้ search คำว่าเหรียญทอง เหรียญทองก็จะมีอยู่เหรียญทองมีสองเจ้านะครับ ก็คือเหรียญทองเจ้าเดิมที่อยู่ที่เอ่อเท็กซัสนะครับซอยเท็กซัส search คำว่าเยาวราชและเท็กซัสนะครับ จะอยู่ข้างๆ จะมีเหรียญทองอีกที่นึงอยู่ที่บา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 ซ่าครับ อยู่ตรงเอ่อแถว แถวเขาเรียกว่า หลัง หลัง หลังราชดำริครับ หลังการไฟฟ้าครับ หลังการไฟฟ้า search คำว่าเหรียญทองบาบาซ่าครับชื่อถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ที่นั่นมีอะไหล่โรเล็กครับ เพราะเวลาผมไปเด็กๆเนี่ยผมจะเปลี่ยนโรเล็กนี่เปลี่ยนกันเองได้นะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะ เปลี่ยนกระจกพวกอะไรแบบเนี้ย accessory หรือแม้กระทั่งนาฬิกาบางรุ่นเนี่ย ผมก็จับไปเอาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวผมให้หยิบให้ดูเลยกันรู้สึกจะอยู่นี่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่ อ่านาฬิกาสายคลาสสิก ผมเป็นคนชอบสายคลาสสิกของดีราคาประหยัด เราก็เปลี่ยนเป็น กระจกเป็นคริสตัล sapphire นะครับ เออ เคยเห็นไหมครับ ตัวไซโก้รุ่นธรรมดาเนี่ยผมเอาเปลี่ยนเป็นกระจกคริสตัลครับ เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเป็นยังไงครับว่า เฮ้ยทำไมต้องเป็นคริสตัลอ่า อย่าง Garmin X Garmin ธรรมดาถ้าเป็น Garmin รุ่นธรรมดานะครับ จะเป็นกระจกธรรมดานะครับ จะเป็นเอ่อพวก poly ครับเขาเรียก poly เอา แต่กระจกคริสตัลตัวนี้จะเป็นอะไรก็อย่างเช่นพวกตระกูลโรเล็กอะครับ โรเล็กที่เป็น Datejust Day-Date พวกนี้เป็นคริสตัลหมดเลยนะครับ อ่า เอ็กซ์ ห้า ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นคริสตัลนะครับ แบบนี้ไม่ใช่คริสตัลนะครับ แบบนี้เป็นกระจกธรรมดาครับ อ่ะ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไข เดี๋ยวผมลืมนิดนึงขออนุญาตนิดนึงช้านิดนะคลิปนี้ หยิบมาคุยกันเพลินภาษาคนอยู่บ้านครับ เราทำงานเสร็จแล้วก็ ทำรีวิวดีกว่า อ่ะ ให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น นี่คือตัวการเปลี่ยนการเมนเอ้เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ของ G-Shock ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะให้หยิบว่าไหนๆขึ้นมาดูแล้ว นี่วันหลังจะมีคลิปอันนึง ผมเจอนาฬิกาเก่า เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนมานานละ นี่ นาฬิกาตัวนี้ครับ โอ้ ถ้าคนอยู่ใน คนอยู่ในยุคเก่าอะครับอ่ะ จะรู้ครับว่ารุ่นนี้คืออะไร เดี๋ยวนี้เลิกผลิตไปนานนะครับ รุ่นนี้หายไปหมดแล้วนะครับ ใครมีไว้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าตมส่วนใหญ่นี่คือ รุ่นนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมซื้อมาเก็บครับ ตั้งแต่ป้ายแดงวันแรกเลย ผมไม่เคยใส่เลยนะครับ รุ่นนี้คือผมซื้อมาเก็บไม่ได้ซื้อมาใส่ครับ ตัวนี้คือเป็นตัวไซโก้นะครับ สังเกตไหมครับ ตัวนี้คือคล้ายของโรเล็กเลย อ่าเขาเรียกว่าไซโก้สายโรเล็กครับ อ่า จะมีอยู่สองแบบนะครับหนึ่งคือสีเงินแล้วก็สีทอง อ่า ตัวนี้เป็นสีทองสองกษัตริย์ แล้วถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับ กระดุมจะอยู่ตรงนี้ กระดุมจะอยู่ตรงนี้ครับ สวยมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เพียกระจกอันนี้เป็นกระจกคริสตัลนะครับ ผมเปลี่ยนกระจกเองนะครับ เปลี่ยนกับมือนี่เองเลยนะคริสตัล สั่งร้านเหรียญทองเนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้จะสวยมากเลย นี่เป็นของคลาสสิกนะครับ ต่อไปนี้รุ่นลูกหลานนี้ ผมเก็บไว้ให้รุ่นลูกครับเห็นไหมครับ สวยงามเป็น auto อ่า เนี่ยครับ สวยงามมากเลย ตัวนี้เป็นไซโก้รุ่นคลาสสิกมากเลยนะครับ ที่หายากแล้ว เลิกผลิตไปนานแล้วนะครับ ไปนานมากพอสมควรเลยครับ รุ่นนี้จะมีอีกทีเป็นรุ่นรุ่นอื่นแล้วนะครับ ผมก็เลยเก็บสะสมไว้ ก็ให้ดูว่าอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคุณทำเองไม่เป็นคุณก็เดินไปร้านนาฬิกาบอกพี่ทำให้คุณก็จ้างเขานิดนึง หรือคุณเจอพี่ร้านเหรียญทอง หรือร้านตรงข้ามเหรียญทองก็ได้ครับ แล้วบอกพี่ซื้ออะไหล่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ หรือถ้าเขาว่าง ถ้าร้านเขาว่างนะ ถ้าว่างเขาจ้างร้านทำให้เขาทำให้เลยนะครับ คุณก็จะจบ เรียบร้อย ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ทำอะไรก็หัดทำเองได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดติดตามติดตามนั่นครับ สวัสดีครับ